นับเวลาถอยหลังสวิตช์สอง หก วันวางจำหน่าย ตอบคำถามแฟนๆ โอเคครับเพื่อนๆ คลิปนี้ตอนแรกจะเป็นเนื้อหาตัวอื่นนะครับ แต่พอดีว่ามีคุณเลดมี่นะครับอ่าที่เข้ามาคอมมงคอมเมนต์ไว้ในตัวคลิป เจ็ด วันนะครับ โอ้โหทำให้ผมเองอยากจะหยิบเอามาพูดในตัวคลิปนี้กันเลยทีเดียวนะครับ ก็ นอกเรื่องกันนิดนึงแล้วกันนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นสิ่งที่เป็นเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างจะต่ำมากจริงๆนะครับ แต่ก็ไม่แน่นะครับ เพราะคุณเลดมี่เขาถามเลยนะครับว่าคุณคิดไหมว่าอนาคตเนี่ยจะมีเกมแนว PlayStation ห้า PlayStation สี่ มาลงใน Nintendo Switch สอง อย่างเกม Spider-Man หรือ Last of Us ไหมนะครับ ซึ่งเขาบอกนะครับว่ามันเป็นเกมแบบแนวนะครับ แนว พี เอส ห้า นะครับ ที่เป็นแนวในลักษณะแบบนั้น แต่ผมเนี่ยไปคิดนู่นเลยนะครับ ว่ามันจะเป็นตัวเกมตัวนั้นเลยแหละนะครับ อย่างเช่น Last of Us หรือว่าตัวเกม Spider-Man นะครับ เพราะว่าถ้าหากพูดถึงตัว หน่วยประมวลผลนะครับของตัว Switch สอง นะครับที่มันมีการอัปเกรดตัวฟังก์ชันการเรียนรู้นะครับในเรื่องของตัว Machine Learning นะครับหรือว่าคำสั่งทางด้าน Upscale ของตัว เอ ไอ เข้ามานะครับ เชื่อได้เลยนะครับว่าถ้าทาง Sony อยากจะ Optimize นะครับเอาตัวเกมเหล่านั้นมา port ให้กับตัว Nintendo Switch สอง ทำได้อย่างแน่นอนนะครับกับตัวสเปคของตัว Nintendo Switch สอง ที่กำลังจะออกในอีกไม่กี่วันข้างหน้านะครับแต่ถ้าถามนะครับว่าถ้ามันออกมาแล้วนะครับและวางจำหน่ายบนตัว Switch สอง มันจะเกิดอะไรขึ้นกับในตลาดของวงการวิดีโอเกมนะครับ โอ้โห ไม่อยากจะคิดเลยนะครับ ถ้า PlayStation เองก็ยังคงทำการตลาดนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ก็คือมีตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลของพวกเขาอยู่ แต่ตัวเกมเหล่านั้นไม่ได้สร้างความ Exclusive ให้กับบนตัวเครื่องเล่นเกมที่ชื่อว่า PlayStation ห้า แล้ว หรือว่าจะเป็น PlayStation หก ก็ตามนะครับ แต่ถ้าเราดู แนวทางของทาง Sony หรือว่า PlayStation นั้น เราก็จะเห็นนะครับว่าพวกเขาเองจะไม่เอาตัวเกม ที่อยู่ใน บังเหียนนะครับ หรือว่าอยู่ในมือของพวกเขาเนี่ย เอามาวางจำหน่ายพร้อมกับ ตัวแพลตฟอร์มอื่นๆ ที่นอกเหนือจาก PlayStation ห้า นะครับ แต่ขอยกตัวยกอ่า ข้อยกเว้นนะครับกับตัวเกมบางแนวบางประเภทนะครับ หรือบางการลงทุนนะครับ อย่างเช่นตัวเกม Helldivers ภาคที่สองนะครับ ที่ลงพร้อมกันกับในทางฝั่ง พี ซี แต่ถ้าเอาเป็นตัวเกมที่แบบจ๋าๆนะครับ ที่เป็นแฟรนไชส์ที่สร้างตำนานให้กับทางฝั่ง PlayStation นะครับ ไม่จะไม่ว่าจะเป็น Last of Us นะครับ Uncharted หรือว่าจะเป็น God of War Spider-Man นะครับ พวกพวกเกมเหล่านี้ผมเชื่อนะครับว่าก็ยังคงสร้างความเอกสิทธิ์ให้กับพี่น้องเกมเมอร์บนตัวแพลตฟอร์ม PlayStation ในทางฝั่งคอนโซลก่อนนะครับ แต่หลังจากนั้นนี่แหละนะครับ มันจะเป็นยังไง อ่าถ้าเกิดว่าทาง Sony เองหรือว่า PlayStation ไฟเขียวเลยนะว่าอ่ะเพราะตัวเกมเหล่านั้นอย่าลืม Spider-Man Last of Us God of War Ghost of Tsushima ตัวเกมเหล่านี้ไปอยู่บนตัวแพลตฟอร์มทางฝั่ง พี ซี แล้ว แต่มันก็ไม่ได้สร้างตัวรายได้ที่จะแบบเป็นกอบเป็นกำนะครับ เหมือนกับเป็นตัวสนามทดลองนะครับในการที่ port ตัวเกม ที่เคยอยู่บนตัวคอนโซลให้ไปอยู่ในทางฝั่ง พี ซี แล้วก็ใช้เทคนิคต่างๆนะครับที่ทางเครื่องเล่นเกมคอนโซลนั้นไม่สามารถที่จะรีดประสิทธิภาพของตัวเกม นั้นๆได้บนทางฝั่งเครื่องเล่นเกมคอนโซลก็จะได้เห็น performance ที่ดีกว่าในทางฝั่งเครื่องเล่นเกมคอนโซลในบางแง่นะครับในในบางแง่มุมของการเล่นตัวเกม ซึ่งถ้าหากทาง Sony ก็ไฟเขียวอีกนะครับว่าอ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว นะครับเกมมันก็หลายปีแล้วด้วยนะครับก็ไม่ได้มีความใหม่ความสดสักเท่าไหร่แต่ก็ จะเป็นการเปิดตลาด ให้กับพี่น้องเกมเมอร์ในทางฝั่งปูนินสักหน่อยนะครับแต่อันนี้ก็ต้องบอกนะครับว่ามันตบมือข้างเดียวไม่ได้นะครับถ้า Sony บอกฉันอยากจะลงให้แต่ถ้าทาง Nintendo บอกฉันไม่ต้องการเกมของแกเออไอแบบนี้มันก็ มันก็เป็นดีลที่ไม่ไม่มีทางที่จะเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับแต่ถ้าหาก Nintendo บอกอ่ะเอานะมามามาไอในเรื่องอดีตที่เคยบาดหมางกันหรือว่าอ่ามองหน้ากันไม่ค่อยติดเนี่ย ถือว่าเป็นอดีตนะครับเรามาร่วมมือกันดีกว่าอ่าก็ถ้ามันเป็นดีลที่เกิดขึ้นได้จริง นะครับผมเชื่อได้เลยว่าตัวเกมเหล่านั้นที่เพื่อนๆพูดมานะครับพูดชื่อมานะครับที่คุณเลดมี่พูดมาเนี่ยอย่าง Last of Us นะครับหรือจะเป็น Spider-Man นะครับถ้ามันมาบนตัว Switch สอง โอ้โห ดีไม่ดีนะครับ PlayStation เองเนี่ยอาจจะขายหน้าก็ได้นะครับแพลตฟอร์มของตัวเองเนี่ยอาจจะมียอดขายที่ไม่ได้เยอะแต่พอมา port ให้กับบนตัว Nintendo Switch สอง ยอดขายกับสูงกว่าบนตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลของตัวเองก็ได้เหมือนกันนะครับเออผมคิดแล้วก็ยังดูตลกตลกอยู่นะเออก็อยากจะให้มันเกิดขึ้นในลักษณะแบบนั้น เหมือนกับที่คุณเลดมี่ ประมาณเอาไว้นะครับประมาณเอาไว้นะครับส่วนเพื่อนๆล่ะถ้ามองว่า Spider-Man Last of Us นะครับหรือว่าจะเป็น God of War พร้อมที่จะลงให้บนตัว Nintendo Switch สอง นะครับก็ พร้อมที่จะอุดหนุนถึงแม้มีตัวเครื่อง PlayStation ห้า หรือ PlayStation หก ครอบครองอยู่แล้วนะครับกับในอนาคตก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันได้ว่าคุณจะซื้อมาเล่นบนตัวโหมดพกพาบนตัวเครื่อง Handheld อย่าง Nintendo Switch สอง หรือไม่นะครับสำหรับในตัวนับถอยหลังวันนี้ก็เป็นการเอาตัว คำถามนะครับของเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาคอมมงคอมเมนต์กันในช่วงแคมเปญสุดพิเศษนะครับที่ทางช่อง aconztv พยายามทำคลิปแทบจะทุกวันนะครับเกี่ยวกับนับถอยหลังของ Nintendo Switch สอง มาพูดคุยกับเพื่อนๆกันประมาณนี้นะครับและเดี๋ยวพบกันใหม่อีกห้าวันที่เหลือนะครับกับ Nintendo Switch สอง วางจำหน่ายสวัสดีครับ